ก็วันนี้อยู่ในเกม Eye นะครับทุกคน วันนี้จะมาเล่นแบบธรรมดานะครับทุกคน วันนี้จะมาเล่นแบบตับยาก ยากแล้วก็ยากที่สุดของ กูติกับเงินสามสิบบาท เอ้สามสิบถุง วันนี้จะหาได้สำเร็จหรือไม่ ฝากติดตามและคอมเมนต์ได้เลย ถ้าพร้อมแล้ว กดไลค์แล้ว ไปดูคลิปไปเลย ผีตัวที่หนึ่ง ผีคือผีแล้ววะ คอขาด เออหรือว่าผีกระสือเลยเออ เป็นกลาง อืม ไม่น่าพอใจ ยากดีกว่า ไม่พอใจ ฝันร้ายดีกว่า ฝันร้ายนะครับคนดูนะว่าจะผ่านหรือไม่ อืม คุณต้องหาถุงเงินสามสิบถุงเหรอ มาเปิดมา โอ้โห เหมือนเดิม กับที เปิดมันไม่กระหลอกเลยเหรอ กด I ดู I ด้วยดู I เดอร์ถุง สวัสดีครับผมก็ขึ้นบ้านนะครับ อยากอินูเก็บเป็นหลายปีแล้วก็ยังอยู่เลย มันก็ถุงผ้าคีริ้วตอนแรก ไม่ใช่ คิดเองนั่น ตอนนี้มันอยู่ชั้นหนึ่ง วันนี้จะเล่นในผ่านนะครับ ฉันได้ดิน มาครับผม น่ากลัว โอ้ my god วิ่งมันจะไปทำไม ผู้รับชมคิดว่ามันลงล่างมันขึ้นบนครับผมว่ามันขึ้นบน ชัวร์ไหม เห็นไหมบอกแล้วมันคือลงล่าง ใช่ปะ ล่าง มันกำลังขึ้นมาครับคน มันกำลังขึ้นมาครับคนเราขึ้นมาก็ตัวแย่เลยครับคน นี่ก็บอกแล้ว ลงไม่ใช่ไอที่มันจะอยู่ มันจะเล่นผ่านไหมนะวะ ไม่กดไปกูวิ่งเร็ว อ่ะตอนนี้มันลงล่างเลยคน สามสิบถุงได้สิบห้าโคตรโคตรดี เกมอะไรวะนี่กูเล่นเกมอะไรวะ ตาย